แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมาที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ณ ชนบทอันห่างไกล เสียงไก่ขันปลุกชาวบ้านให้ตื่นขึ้นมาทำมาหากิน ควันจากปล่องไฟครัวลอยฟุ้งขึ้นทีละหลัง บ่งบอกถึงการเริ่มต้นวันใหม่อันแสนสงบ ทว่าความสงบนั้นกลับถูกทำลายลงด้วยเสียงกระซิบกระซาบที่ดังมาจากใต้ต้นมะขามใหญ่หน้าบ้านหลังหนึ่ง นี่ พวกเอ็งได้ยินข่าวหรือยัง แก้วตาเมียไอ้ประสิทธิ์น่ะ ท้องโตขึ้นมาทั้งที่ผัวไปทำงานต่างจังหวัดตั้งสามเดือน เสียงของยายพร หญิงชราวัยหกสิบห้าปีดังขึ้นอย่างตื่นเต้น ขณะที่นั่งล้อมวงกับกลุ่มแม่บ้านที่มารอซื้อของที่ร้านชำ ยายพรเป็นที่รู้จักของชาวบ้านในฐานะสายสืบประจำหมู่บ้าน แกใช้เวลาทั้งวันเดินสอดส่ายสายตาตามซอกซอยต่างๆ คอยสังเกตความเคลื่อนไหวของทุกบ้าน ไม่ว่าใครจะซื้ออะไร ไปไหนมาไหน แกรู้หมด ลุงสมัย ผู้ใหญ่บ้านวัยห้าสิบปี ที่เดินผ่านมาพอดีได้ยินเข้า จึงส่ายหน้าอย่างระอา ยายพร อย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อหรือพูดอะไรที่มันยังไม่แน่นอนนักเลย เดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่เอาได้ โธ่ผู้ใหญ่ ฉันเห็นกับตาตัวเองนะ เมื่อวานนี้มีผู้ชายแปลกหน้า แอบเข้าบ้านแก้วตาตอนค่ำๆ ยายพรยืนยันหนักแน่น ทั้งที่ความจริงแล้ว คนที่แกเห็น คือน้องชายแท้ๆของแก้วตาที่มาเยี่ยมพี่สาว ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งแก้วตาต้องออกมาชี้แจงด้วยน้ำตานองหน้า พร้อมกับพาน้องชายมาแสดงตัว ทำให้ชาวบ้านถึงกับอึ้ง และหันมามองยายพรด้วยสายตาตำหนิ นี่แหละ เห็นไหมว่าปากคนน่ะมันร้ายกาจแค่ไหน ลุงสมัยพูดทิ้งท้ายก่อนเดินจากไป ทิ้งให้ยายพรยืนอึ้งอยู่กับที่ บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่ยายพรกำลังซักผ้าอยู่ริมลำธาร เสียงฝีเท้าแปลกๆ ก็ดึงความสนใจของแกไปทันที นาวินชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ กำลังแบกห่อผ้าปริศนา เดินลัดเลาะเข้าป่าละเมาะด้านหลังหมู่บ้าน ด้วยความที่เป็นคนช่างสงสัย ยายพรรีบทิ้งผ้าที่กำลังซักค้างไว้ แล้วย่องตามนวินไปติดๆ แกแอบซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ เห็นนวินหยุดที่โคนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เขาวางห่อผ้าลงแล้วเริ่มขุดดิน หยาดเหงื่อไหลอาบใบหน้าของนวิน ขณะที่เขาขุดหลุมลึกลงไปเรื่อยๆ จากนั้นก็ค่อยๆวางห่อผ้าที่มีคราบเลือดติดอยู่ลงในหลุม แล้วรีบกลบดินอย่างลนลาน ยายพรถึงกับทำตาโต หัวใจเต้นรัว ตายแล้ว ต้องเป็นศพแน่ๆ แกคิดในใจ ก่อนจะรีบวิ่งปรูดไปหาผู้ใหญ่สมัย ที่กำลังนั่งดื่มกาแฟอยู่หน้าบ้าน ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ มีฆาตกรรมในหมู่บ้านเราแล้ว ยายพรตะโกนลั่น ฉันเห็นนาวินแบกห่อผ้าเปื้อนเลือดเข้าป่าไป แล้วก็แอบขุดหลุมฝังไว้ ผู้ใหญ่สมัยรีบรวบรวมลูกบ้าน ติดอาวุธไม้พลองคนละอัน รีบตามยายพรเข้าป่าไปดูที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงก็พบนาวินยังนั่งเหงื่อโซมอยู่ที่นั่น จับตัวมันไว้ ยายพรชี้หน้าตะโกน ลูกบ้านรีบเข้าล้อมนาวินไว้ทันที เดี๋ยวก่อนครับผู้ใหญ่ นาวินร้องขึ้น ผมไม่ได้ทำอะไรผิด งั้นอธิบายมาสิว่าที่ฝังไว้น่ะมันคืออะไร ผู้ใหญ่สมัยถาม นาวินถอนหายใจยาว มันคือดำหมาของผมครับ มันโดนรถชนตายเมื่อเช้า ผมเลยเอามาฝัง ผู้ใหญ่สมัยสั่งให้ลูกบ้านขุดดูความจริง แล้วก็พบว่าในห่อผ้านั้น คือซากหมาตัวหนึ่งจริงๆ ไม่ใช่ศพคนอย่างที่ยายพรคิด ยายพรเอ้ย นี่มันครั้งเท่าไหร่แล้ว ที่ยายชอบตีความอะไรไปเองก่อน ผู้ใหญ่สมัยบ่นอย่างระอา คราวก่อนก็เรื่องแก้วตา คราวนี้ก็มาใส่ร้ายนวินอีก ชาวบ้านต่างส่ายหน้า มองยายพรด้วยสายตาตำหนิ นาวินที่โดนเข้าใจผิดถึงกับหมดแรง นั่งพิงต้นไม้หอบเหนื่อย เพราะต้องต่อสู้กับลูกบ้านที่เข้ามารุมจับ ฉัน ฉันขอโทษ ยายพรพูดเสียงอ่อย แต่ในใจกลับคิดว่าตัวเองทำถูกแล้ว ที่ระแวดระวังเพื่อความปลอดภัยของหมู่บ้าน เรื่องราวครั้งนี้สร้างความอับอายให้ยายพรไม่น้อย แต่ดูเหมือนว่าบทเรียนยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะไม่กี่วันต่อมา ยายพรก็ได้ไปพัวพันกับเรื่องวุ่นวายครั้งใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมเสียอีก หลังจากเหตุการณ์เข้าใจผิดเรื่องนวินผ่านไปได้ไม่นาน ทางการก็มีโครงการแจกพันธุ์ข้าวใหม่ให้ชาวบ้าน ผู้ใหญ่สมัยนัดประชุมที่ศาลาวัดเพื่อแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ โดยมอบหมายให้ลูกน้องสองคนไปติดต่อหลวงพ่อปัญญาขอใช้สถานที่ วันนั้นยายพรแอบได้ยินการสนทนาระหว่างผู้ใหญ่กับลูกน้องที่ร้านกาแฟตาจุ้นเกี่ยวกับการจัดเตรียมงาน พันธุ์ข้าวที่จะแจกชื่อลากิงะ เป็นพันธุ์ผสมใหม่จากอินโดนีเซีย ให้ผลผลิตดีกว่าพันธุ์เดิมหลายเท่า ลูกน้องคนหนึ่งอธิบาย แต่ด้วยความที่นั่งห่างและได้ยินไม่ชัด ยายพรกลับเข้าใจว่าเป็นข้าวขึ้นราง่าย แกรีบวิ่งกระหืดกระหอบไปบอกชาวบ้าน พวกเอ็งรู้ไหม ผู้ใหญ่จะเอาข้าวเสียๆมาแจก ยายพรพูดกับกลุ่มแม่บ้านที่ตลาด ข้าวที่จะแจกน่ะ มันเป็นพันธุ์ที่ราขึ้นง่าย แถมยังจะมาบังคับให้เราเลิกใช้พันธุ์เดิมด้วย ข่าวลือแพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว จนถึงวันแจกพันธุ์ข้าว มีชาวบ้านมารับเพียงไม่กี่คน ผู้ใหญ่สมัยยืนมองกระสอบข้าวที่กองเต็มศาลาวัดด้วยความงุนงง เกิดอะไรขึ้น ทำไมชาวบ้านถึงไม่มารับพันธุ์ข้าว ผู้ใหญ่ถามลูกน้อง คงเป็นเพราะข่าวลือที่ว่าข้าวพันธุ์นี้ราขึ้นง่ายมั้งครับ ลูกน้องตอบ อะไรนะ ใครว่า ผู้ใหญ่สมัยขมวดคิ้วยายพรที่แอบยืนดูอยู่ไม่ไกล อดสอดปากเข้ามาไม่ได้ ก็ฉันได้ยินพวกเองคุยกันเองนี่แหละ ว่าข้าวพันธุ์นี้ราขึ้นง่าย ยายพรเอ้ย ผู้ใหญ่สมัยถึงกับตบหน้าผากตัวเอง มันเป็นพันธุ์ข้าวลากิงะต่างหาก ไม่ใช่ราขึ้นง่าย เป็นพันธุ์ดีที่ทางการคัดสรรมาให้ ชาวบ้านที่ได้ยินต่างพากันส่ายหน้า บางคนถึงกับหัวเราะที่เข้าใจผิดกันไปใหญ่เพราะปากของยายพร ยายต้องรีบไปบอกชาวบ้านให้มารับพันธุ์ข้าวเดี๋ยวนี้ ผู้ใหญ่สมัยสั่ง ถ้าข้าวเสียหายเพราะเก็บไว้นาน ยายต้องรับผิดชอบนะ ยายพรได้แต่พยักหน้าหงึกๆ ก่อนจะรีบวิ่งไปตามเรียกชาวบ้าน เหงื่อท่วมตัวทั้งจากแดดร้อนและความอับอาย แกต้องเคาะประตูทุกบ้านเพื่ออธิบายความเข้าใจผิด วันนั้นทั้งวัน ยายพรวิ่งวุ่นจนขาแทบหัก กว่าจะเกลี้ยกล่อมให้ชาวบ้านมารับพันธุ์ข้าวได้ครบ ก็เย็นย่ำค่ำแล้ว แต่เรื่องราววุ่นวายของยายพรยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะไม่กี่วันต่อมา แกก็ไปพบเหตุการณ์ประหลาดที่วัด ซึ่งนำไปสู่เรื่องราวที่ใหญ่โตกว่าที่ผ่านมาทั้งหมด แสงจันทร์สาดส่องลงมาที่ลานวัดในยามที่ยายพรกำลังเดินผ่านมาพอดี แกเห็นพระมานะ พระหนุ่มที่เพิ่งบวชได้ไม่นาน กำลังย่องออกจากวัดในยามวิกาล พร้อมกับถุงใส่ของปริศนา แปลกจัง ทำไมถึงออกจากวัดดึกดื่นป่านนี้ ยายพรครุ่นคิด พลางแอบตามไปดูด้วยความสงสัย รุ่งเช้าพระมานะกลับมาที่วัดด้วยสีหน้าอิดโรย ดวงตาแดงก่ำ มีกลิ่นแปลกๆติดตัวมา ยายพรที่มารอใส่บาตรแต่เช้าถึงกับสะดุ้ง นี่ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ ไม่รอช้า ยายพรรีบกระจายข่าวไปทั่วหมู่บ้านว่า พระมานะแอบออกไปกินเหล้าเมายากลางดึก ชาวบ้านแตกตื่น รวมตัวกันมาที่วัด เพื่อเรียกร้องให้สึกพระหนุ่ม หลวงพ่อปัญญาเจ้าอาวาสนั่งฟังเหตุการณ์ด้วยสีหน้าสงบ ก่อนจะหันไปถามพระมานะ เป็นความจริงหรือไม่ที่เขาว่ากันมา พระมานะก้มกราบน้ำตาคลอ กระผมออกไปเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาลขอรับ ท่านป่วยหนัก อยู่ห้อง ไอ ซี ยู กระผมเป็นลูกชายคนเดียว ต้องไปดูแลท่าน ส่วนกลิ่นที่ติดตัวมา คือกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในโรงพยาบาล ตาแดงเพราะร้องไห้และอดนอนขอรับ เสียงฮือฮาดังขึ้นในหมู่บ้าน บางคนถึงกับน้ำตาซึมเมื่อได้ยินความจริง หลวงพ่อปัญญาหันมาทางยายพร โยมพร การที่เราชอบตีความและตัดสินผู้อื่นไปเองนั้น มันสร้างความเดือดร้อนให้ผู้บริสุทธิ์มากมาย ทั้งแก้วตา นาวิน ชาวนาที่จะได้พันข้าว และตอนนี้ก็พระมานะ ยายพรนั่งก้มหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม ภาพเหตุการณ์ต่างๆ ที่แกสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น ผุดขึ้นในความคิด ทั้งการใส่ร้ายแก้วตา การกล่าวหานาวิน เรื่องพันข้าว และครั้งนี้กับพระมานะ อาตมาเห็นว่า โยมควรใช้เวลาที่มีให้เป็นประโยชน์ หลวงพ่อกล่าวต่อ แทนที่จะคอยสอดส่องผู้อื่น ลองหันมาพัฒนาตนเอง ทำบุญ สวดมนต์ หรือช่วยเหลือผู้อื่นดีกว่า คำสอนของหลวงพ่อทำให้ยายพรสำนึกได้ แกลุกขึ้นกราบขอขมาทุกคนที่เคยล่วงเกิน ตั้งแต่วันนั้นยายพรเปลี่ยนไปเป็นคนละคน แกหันมาช่วยงานวัด ทำอาหารเลี้ยงเด็กวัด และคอยช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน เวลาผ่านไปหลายเดือน ชาวบ้านเริ่มให้อภัย และกลับมาคบหากับยายพรเหมือนเดิม หมู่บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้ง การเปลี่ยนแปลงไม่เคยสายเกินไป หลวงพ่อปัญญายิ้มให้กำลังใจ ขณะที่ยายพรนั่งหั่นผักทำอาหารเลี้ยงเด็กวัดอย่างมีความสุข ความสงบในใจที่แกได้พบนั้น มีค่ายิ่งกว่าเรื่องซุบซิบนินทาใดๆในโลก จบบริบูรณ์ ในยามเช้าอันสดใสของเดือนสาม เสียงนกร้องกังวานไพเราะรอบคฤหาสน์หลังใหญ่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา บ้านหลังนี้เป็นของขุนเดช ขุนนางผู้มีเกียรติและเป็นที่รักของผู้คน ภายในรั้วสูงมีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา ดอกไม้หลากสี บานสะพรั่งในสวน บ่าวไพร่กว่า ยี่สิบ ชีวิต ต่างขยันขันแข็งทำงานด้วยความเต็มใจ นางออน ภรรยาเอกของขุนเดช นั่งร้อยดอกมะลิอยู่ที่ศาลาริมสวน เธอเป็นหญิงงามวัยสามสิบที่ยังคงความอ่อนเยาว์ ผิวขาวผ่องดุจดวงจันทร์ นิสัยอ่อนหวานและเมตตา แม้ไม่มีบุตรแต่ความรักระหว่างเธอกับขุนเดชก็มั่นคงไม่เสื่อมคลาย คุณหญิงขา น้ำชาดอกมะลิมาแล้วเจ้าค่ะ เสียงเบาสาวคนสนิทดังขึ้น วางไว้ตรงนั้นล่ะแม่พลอย เจ้าไปช่วยงานในครัวเถิด นางออนตอบพลางยิ้มอ่อนโยน ขุนเดชเพิ่งกลับจากราชการ เดินตรงมาที่ศาลาพร้อมถือจดหมายฉบับหนึ่ง ออนจ๋า พี่มีข่าวดีจะบอก วันนี้ท่านเจ้าคุณแต่งตั้งให้พี่ดูแลโรงเรียนหลวงเพิ่มอีกแห่ง นางออนยิ้มกว้างด้วยความยินดี ยินดีด้วยนะเจ้าคะ พี่ขุนทำงานหนักมาตลอด สมควรแล้ว แต่ความสุขในบ้านหลังนี้กำลังจะถูกทำลาย เมื่อวันรุ่งขึ้น หญิงสาวร่างบางผู้หนึ่งเดินเข้ามาในบ้าน นางเพนเบ่าใหม่ที่ถูกส่งมาจากญาติของขุนเดช เธอมีใบหน้าสวยคมและแววตาเจ้าเล่ห์ที่ซ่อนไว้ใต้ท่าทางนอบน้อม บ่าวชื่อเพนเจ้าค่ะ ขอฝากตัวรับใช้ท่านขุนและคุณหญิง นางเพนน้อมกายคำนับ นางออนมองบ่าวใหม่ด้วยความเมตตา ไม่ทันรู้ว่างูพิษได้แฝงตัวเข้ามาในบ้านเสียแล้ว นางเพนเริ่มสังเกตทุกอย่างในบ้านอย่างละเอียด ทั้งนิสัยใจคอของทุกคน จุดอ่อน และโดยเฉพาะความหูเบาของนางออน ค่ำวันนั้นขณะที่ทุกคนเข้านอน นางเพนนั่งอยู่ในห้องพักบ่าว ริมฝีปากบางคลี่ยิ้มอำมหิต คอยดูเถอะ ไม่นานบ้านหลังนี้จะต้องวุ่นวาย เธอกระซิบกับตัวเอง พลางลูบแหวนทองคำวงเล็กที่ซ่อนไว้ในห่อผ้า มันเป็นของล้ำค่าที่เธอขโมยมาจากบ้านเก่า ก่อนจะหนีมาซ่อนตัวที่นี่ แสงแดดยามสายส่องผ่านหน้าต่างห้องนอนใหญ่ นางออนนั่งแต่งตัวอยู่หน้ากระจก ขณะที่นางเพนค่อยๆหวีผมยาวสลวยให้นายหญิงของตน สองเดือนผ่านไป นางเพนได้รับความไว้วางใจให้เป็นบ่าวคนสนิท ด้วยท่าทางนอบน้อมและการรับใช้อย่างขยันขันแข็ง คุณหญิงเจ้าคะ บ่าวได้ยินเรื่องหนึ่งมา แต่ไม่กล้าเรียน นางเพนเอ่ยเสียงแผ่ว พลางหวีผมช้าลง เรื่องอะไรหรือเพน เจ้าพูดมาได้ นางออนตอบด้วยความเอ็นดู บ่าวเห็นท่านขุน แวะเวียนไปแถวตรอกสำเพ็งบ่อยครั้ง ที่นั่นมีหญิงสาวขายผ้าคนหนึ่ง นางเพนหยุดพูดครู่หนึ่ง สังเกตสีหน้านางออนในกระจก เขาว่ากันว่า นางออนนิ่งไป ใบหน้าเริ่มซีด ความหึงหวงและความกังวลเริ่มก่อตัวในใจ แต่เธอพยายามข่มไว้ เพน เจ้าอย่าพูดถึงเรื่องนี้อีกเลย ข้าเชื่อใจท่านขุน นางเพนยิ้มในใจ เมล็ดพันธุ์แห่งความระแวงได้หว่านลงแล้ว เธอค่อยๆเติมน้ำมันลงในไฟ ด้วยเรื่องโกหกวันแล้ววันเล่า จนนางออนเริ่มสังเกตทุกการกระทำของสามี วันหนึ่ง ขณะที่นางออนกำลังเดินในสวน นางเพนก็รีบวิ่งมาหา คุณหญิงเจ้าคะ รีบมาดูนี่เถิด เธอแอบพานางออนไปดูที่รั้วหลังบ้าน ตรงที่เห็นขุนเดชกำลังคุยกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ถนน นั่นไงเจ้าคะ หญิงสาวที่บ่าวเคยเล่าให้ฟัง นางเพนกระซิบ ทั้งที่ความจริง หญิงสาวคนนั้นเป็นเพียงแม่ค้าขายผ้าที่นางเพนจ้างมาแกล้งทำเป็นบังเอิญพบขุนเดช คืนนั้นนางออนนอนร้องไห้อยู่ในห้อง นางเพนแซงปลอบใจพลางเสนอทางออก คุณหญิงต้องเก็บเงินไว้บ้างนะเจ้าคะ ถ้าวันหนึ่งท่านขุนมีใจให้คนอื่น อย่างน้อย คุณหญิงจะได้มีทุนรอนไว้ แต่จะให้ข้าทำเช่นไร นางออนถามทั้งน้ำตา รอยยิ้มบางเฉียบผ่านใบหน้าของนางเพน บ่าวรู้จักที่หนึ่ง เขาว่ากันว่าเล่นไม่กี่ครั้งก็ได้เงินมากมาย นางเพนพานางออนไปที่บ่อนการพนันลับในตรอกเล็กๆ ที่นั่นนางออนถูกมอมเมาด้วยการพนัน เริ่มจากเล็กน้อย ค่อยๆเพิ่มจำนวนขึ้น โดยมีนางเพนคอยหนุนหลัง และส่งข่าวลวงเรื่องสามีตลอดเวลา ที่บ้าน ขุนเดชเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของภรรยา แต่ก็คิดว่าเป็นเพียงความเหนื่อยล้าจากงานดูแลบ้าน เขาไม่ทันรู้ว่าภรรยาของตนกำลังถูกนางเพนจับใส่กรงทองคำที่มองไม่เห็น นางเพนนั่งในห้องพักยามดึก พลางนับเงินที่ได้จากการแอบเป็นนายหน้าให้เจ้าของบ่อน อีกไม่นานเมื่อคุณหญิงหมดตัว ก็ถึงเวลาที่ข้าจะจัดการกับท่านขุนบ้าง เธอพึมพำพลางวางแผนขั้นต่อไป ฝนพรำในยามค่ำคืน นางออนนั่งคุดคู้อยู่มุมห้อง เธอเพิ่งเสียเงินก้อนสุดท้ายไปกับการพนัน น้ำตาไหลรินขณะมองแหวนแต่งงานวงสุดท้ายในมือ ทรัพย์สินที่สะสมมาหลายปี มาลายหายไปจนหมดสิ้น คุณหญิงเจ้าคะ อย่าเพิ่งสิ้นหวัง นางเพนที่ยืนอยู่ข้างๆเอ่ยปลอบ บ่าวมีทางออกให้ นางเพนหยิบจดหมายฉบับหนึ่งออกมา นี่เป็นจดหมายจากหญิงสาวคนนั้นถึงท่านขุน บ่าวแอบเจอในห้องทำงาน จดหมายรักปลอมที่นางเพนแต่งขึ้นเอง ทำให้นางออนแทบขาดใจ เธอคิดว่าสามีกำลังจะทิ้งเธอไปจริงๆ ข้าจะทำอย่างไรดี คุณหญิงต้องเอาชนะใจท่านขุนกลับมา นางเพนกระซิบ บ่าวรู้จักหมอผู้หนึ่ง เขามียาที่จะทำให้ท่านขุนรักคุณหญิงเหมือนเดิม นางเพนพานางออนไปพบหญิงชราที่แกล้งทำเป็นหมอยา ทั้งที่จริงเป็นคนที่นางเพนจ้างมา ยาที่ว่าราคาแพงลิ่ว นางออนต้องขายที่ดินผืนสุดท้ายเพื่อซื้อมัน ที่บ้านขุนเดชเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ ทรัพย์สินในบ้านหายไปทีละชิ้น ภรรยาของเขาดูซูบผอมและหวาดระแวง เขาพยายามถามไถ่แต่นางออนกลับเงียบงัน ท่านขุนเจ้าคะ นางเพนเข้ามาหาขุนเดชในห้องทำงาน บ่าวเป็นห่วงคุณหญิง เธอเริ่มหว่านล้อมเรื่องที่นางออนติดการพนัน ขุนเดชตกใจสุดขีด เจ้าแน่ใจหรือ เจ้าค่ะ บ่าวพยายามห้ามแล้ว แต่คุณหญิงไม่ฟัง นางเพนแซงร้องไห้ บ่าวได้ยินว่า คุณหญิงมีชู้ด้วย คำพูดสุดท้ายของนางเพนเหมือนฟ้าผ่ากลางใจขุนเดช เขาเริ่มสงสัยภรรยาที่รักมาสิบปี ความไว้ใจที่มีต่อกันค่อยๆพังทลาย คืนนั้นขุนเดชดื่มสุราจนเมาไมาย นางเพนแอบเข้ามาในห้องทำงาน แกล้งทำเป็นปลอบใจและดูแล เธอใช้โอกาสนี้หว่านเสน่ห์ใส่เขา ท่านขุนไม่ต้องทุกข์ใจไปนะเจ้าคะ นางเพนกระซิบ ยังมีบ่าวอยู่ แต่แผนของนางเพนกลับพลิกผัน เมื่อขุนเดชส่างเมาและผลักเธอออกไป เจ้าช่างไม่รู้ที่ต่ำที่สูง ออกไป นางเพนวิ่งออกจากห้องด้วยความโกรธแค้น ถ้าอย่างนั้นข้าจะทำให้เจ้าต้องเสียใจ เธอกัดฟันกรอด พลางวางแผนร้ายขั้นสุดท้าย นางเพนรู้ว่าต้องหาพันธมิตรใหม่ เธอได้ยินว่ามีหญิงม่ายสาวชื่อวาด ลูกสาวเศรษฐีที่กำลังมองหาสามี เธอจึงลอบไปพบและเริ่มวางแผนชักใยครั้งใหม่ ฤดูฝนผ่านพ้น ใบไม้ร่วงโรยในสวนของขุนเดช เหมือนชีวิตครอบครัวที่กำลังโรยรา นางออนสู้ผอมลงทุกวัน ส่วนขุนเดชจมอยู่กับสุราและความระแวง บ้านที่เคยอบอุ่น กลับเย็นชาดุจน้ำค้างยามเช้า นางเพนเริ่มแผนสุดท้าย เธอแนะนำนางวาดให้ขุนเดชรู้จักในงานเลี้ยงของเพื่อนขุนนาง นางวาดงดงามผิดกับที่นางเพนคาด เธอมีท่วงท่าสง่างาม สายตาคมปลาบ และรอยยิ้มที่ซ่อนความเฉลียวฉลาด ท่านขุนคะ ดิฉันได้ยินกิตติศัพท์ท่านมานาน นางวาดทักทายอย่างสุภาพ ขุนเดชรู้สึกประทับใจในความสุขุมของนางวาด ต่างจากภรรยาที่บ้านที่เขาเห็นว่าหลงระเริงกับการพนัน นางเพนคอยเป่าหูทั้งสองฝ่าย หวังให้ขุนเดชอย่าขาดจากนางออนและแต่งงานกับนางวาด แต่สิ่งที่นางเพนไม่รู้คือ นางวาดไม่ได้หลงกลง่ายๆ เธอสังเกตเห็นความผิดปกติในบ้านขุนเดช มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล นางวาดครุ่นคิด เธอแกล้งทำเป็นสนใจขุนเดชเพื่อสืบความจริง วันหนึ่ง นางวาดแอบตามนางเพนไปที่บ่อนการพนัน เธอเห็นนางเพนรับเงินจากเจ้าของบ่อนและได้ยินการสนทนา อีกไม่นานคุณหญิงจะหมดตัว แล้วข้าจะได้ส่วนแบ่งที่เหลือ นางเพนคุยโว นางวาดตัดสินใจเข้าไปพบนางออนที่บ้าน เธอเปิดเผยความจริงทั้งหมดและแผนการของนางเพน นางออนร่ำไห้ด้วยความเสียใจและโกรธตัวเอง อย่าสิ้นหวังไปค่ะ นางวาดปลอบ เรามาร่วมมือกันจับโกหกนางเพนดีกว่า สองหญิงสาววางแผนร่วมกัน นางวาดแกล้งทำเป็นหลงรักขุนเดชต่อไป ขณะที่นางออนแสร้งทำเป็นยังติดการพนัน พวกเธอรู้ว่านางเพนต้องพลาดท่าในไม่ช้า ท่านขุนเจ้าคะ นางเพนเข้ามารายงานขุนเดชด้วยความยินดี คุณหญิงกำลังจะไปเล่นการพนันครั้งใหญ่คืนนี้ ขุนเดชทำทีเชื่อ แต่ในใจเริ่มสงสัยในตัวนางเพน หลังจากที่นางวาดเคยเตือนให้เขาสังเกตพฤติกรรมของบ่าวคนนี้ คืนนั้นทุกอย่างพร้อมสำหรับการเปิดโปงความจริง ในขณะที่นางเพนกำลังลิงโลดกับชัยชนะที่ใกล้มาถึง คืนเดือนเพ็ญส่องแสงสลัว บ่อนการพนันในตรอกแคบ คลาคล่ำไปด้วยผู้คน นางออนนั่งอยู่หน้าโต๊ะพนัน มือถือไพ่สั่นระริก ข้างกายมีนางเพนยืนกระซิบยุยง ขณะที่นางวาดแอบซ่อนตัวอยู่มุมห้องพร้อมกับขุนเดชที่ปลอมตัวมา คุณหญิงเจ้าคะ คืนนี้ต้องเป็นคืนของเรา นางเพนกระซิบ ลงเงินไปเยอะๆเถิด แล้วจะได้ทุนคืนมาทั้งหมด นางออนพยักหน้า หยิบถุงเงินใบสุดท้ายวางลงบนโต๊ะ ข้าจะลงทั้งหมดนี่ สายตาของนางเพนเป็นประกาย เธอรีบวิ่งไปกระซิบกับเจ้าของบ่อน แต่แล้วเสียงตะโกนก็ดังขึ้น จับโจร มีคนขโมยแหวนทองคำ นางเพนชะงักหน้าซีดเผือด เมื่อเห็นนางวาดเดินออกมา พร้อมถือแหวนวงที่เธอขโมยมาจากบ้านเก่า ข้าจำแหวนวงนี้ได้ มันหายไปจากบ้านลุงของข้าเมื่อสองเดือนก่อน ขุนเดชก้าวมาจากที่ซ่อน เจ้าเป็นโจรหนีคดีมาซ่อนตัวที่บ้านข้า นางเพนพยายามวิ่งหนี แต่ถูกบรรดานักเลงในบ่อนรุมล้อม เธอคุกเข่าลงร้องไห้ ข้าขอโทษ ข้าทำไปเพราะอยากได้เงิน อยากมีชีวิตที่ดี แล้วเจ้าคิดว่าการทำลายครอบครัวผู้อื่น คือชีวิตที่ดีหรือ นางวาดถาม เจ้าของบ่อนโกรธจัดที่ถูกนางเพนหลอกใช้ นางนี่แหละที่ชักนำคนมาเล่นพนัน แล้วรับส่วนแบ่งจากข้า นางออนลุกขึ้นเดินไปหาสามี น้ำตาไหลรินด้วยความละอายใจ ข้าขอโทษที่หูเบา หลงเชื่อคำยุยงจนทำให้บ้านของเราต้องเดือดร้อน ขุนเดชโอบกอดภรรยา ข้าก็ต้องขอโทษที่ไม่เข้าใจเจ้า ปล่อยให้เจ้าต้องทุกข์ใจคนเดียว นางเพนถูกนำตัวส่งเจ้าหน้าที่ เธอจะต้องรับโทษทั้งในคดีลักทรัพย์และการฉ้อโกง ส่วนเจ้าของบ่อนก็ถูกจับกุมในข้อหาเปิดบ่อนการพนันผิดกฎหมาย นางวาดยิ้มอย่างพึงพอใจ บางทีเรื่องร้ายๆก็ทำให้เกิดสิ่งดีๆได้ ข้าได้มิตรภาพจากพี่ออน และได้เห็นความรักที่แท้จริงของท่านทั้งสอง หลังจากนั้นบ้านของขุนเดชกลับมาอบอุ่นอีกครั้ง สวนดอกไม้ที่เคยเหี่ยวเฉากลับผลิบาน นางออนเลิกการพนันและหันมาทำบุญทำทาน ส่วนขุนเดชก็ดูแลครอบครัวใกล้ชิดมากขึ้น นางวาดกลายเป็นเพื่อนสนิทของครอบครัว คอยมาเยี่ยมเยียนเป็นประจำ เรื่องราวนี้เป็นบทเรียนสอนใจว่า ความรักและความไว้ใจในครอบครัวสำคัญกว่าสิ่งใด อย่าให้คำยุยงของผู้อื่นมาทำลายได้ และที่สำคัญ คนเราต้องรู้จักแยกแยะคนดีคนชั่ว เพราะงูพิษอาจซ่อนตัวอยู่ในคราบของผู้ภักดีก็เป็นได้ จบบริบูรณ์